สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพรขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนชมบรรยากาศการอบรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดชุมพร โดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับบรรณารักษ์และผู้ปฏิบัติงานด้านประชาสัมพันธ์ ในการอบรม ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้ที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ การจัดการข้อมูลสารสนเทศ ไปจนถึงการสื่อสารผ่านช่องทางดิจิทัล สร้างทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในยุคปัจจุบัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรในทุกพื้นที่ เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้น ในการอบรม ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้ที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ การจัดการข้อมูลสารสนเทศ ไปจนถึงการสื่อสารผ่านช่องทางดิจิทัล สร้างทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในยุคปัจจุบัน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสร้างสรรค์และเรียนรู้ไปด้วยกัน พบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆ จาก สกร.จังหวัดชุมพร